คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นนายแบบจาก Eagle Camp อีกท่านหนึงนะอันนี้เป็นทำหน้าที่อะไรนะคุณโก้วันนี้ วันนี้เป็นพี่เลี้ยงครับ เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมกับ Eagle Camp 5นะแล้วก็จะมี Eagle Camp 6ด้วย14 15 นี้เดือนนี้นะครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็แฟนคลับ Eagle Camp BIC เรา Eagle Camp Unity Power เราไม่ควรจะพลาดแคมป์ดีๆแบบนี้ใช่ไหมคุณโก้ครับ ครับ 14 15 มีนาครับ ครับผมเดี๋ยวลืมไปครับนั่นจะหลังมาพอดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะดิฉันจรัส ซับ Eagle Camp เลิศมากเลยค่ะ เลิศจริง ๆ ค่ะ มาครั้งแอดบอกไม่ได้ The Secret ค่ะ มันเลิศ
ไม่เป็นไรดู เลิศจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชมเลิศจริงๆมากๆด้วยครับยังไงต้อง
หน้าอกตลาดนัดไหลอยู่ข้างหลังค่ะ
มา เชิญค่ะ
upline ผม upline ผม upline เรา upline ผม upline ผม
หน้าตาที่แท้จริงของเธอ
อายว่ะก็มีแต่คนบอกว่าจำไม่ได้ใครวะ แต่พอได้ยินเสียงเท่านั้นจำได้ให้พูดอะไรจ๊ะเด็กๆ
สุดยอดไหม
หน้า Eagle Camp เป็นยังไง
เหรอคะสรุปก็คือเนื้อแท้ก็หน้าตาดีใช่ไหมคะ คนเกิดมาเป็น diamond แล้วก็มีทีมจะเกิดมาเป็น diamond ก็อย่างนี้แหละค่ะ สุดยอด
เดี๋ยว
จริงเด็